สนับสนุนโดย เครื่องดื่ม เอส Play ช่วง จริงเหรอ เล่นด้วย
ขอต้อนรับเข้าสู่ช่วง จริงหลาเล่นด้วย ช่วงที่เราจะพาเพื่อนๆนะคะ ไปเล่นกันที่สุดขั้วกันไปเลย แล้ววันนี้เราจะมาเล่นสุดขั้วกันที่อาคารวรรณสอนค่ะ
สิบคูณสอง สิบบวกได้เท่าไหร่เนี่ยเฮ้ย
พี่จูน
หืม
พี่จูนจะมาอ่านหนังสืออะไรเคร่งเครียดขนาดนี้อะ
อ้าวก็ที่นี่เขามาติวกันพี่ก็ต้องอินนะจอย
แต่ว่า
อ๋อ
หน้าอย่างพี่จูนเนี่ยไม่น่าอ่านหนังสือเลยอะ
แม่จอยเดี๋ยวฟาได้
วันนี้เราจะมาเล่นพรมวิเศษกัน ถ้าอยากรู้นะคะ เราไปตามเพื่อนๆมาเล่นกันดีกว่า
ไปเล
ไปเลย
ยเย้ค่ะ
ถ้าเราชวนทั้งสี่คนไปเล่นเกมด้วยกันไปไหมคะ
ไปค่ะ
ไป
ไป
โอเค
โอเค
แต่ก่อนที่จะไปเล่นเราขอทดสอบกระโดดไกลนิดนึง
ค่ะหนึ่งสองสามมาเลยฮึบโอเคถ้าพร้อมแล้วก็ไปเลยกันเลยค่ะ
อ่ะหนึ่งสองสาม โอ เค ไปเลย
ตอนนี้ว่างหรือเปล่าคะ
โอเค ตอนนี้ว่างค่ะแต่ต่อไปไม่ว่าง
ตอนนี้ว่าง คือยังไง
งั้นไม่เป็นไรค่ะพี่จูขอบคุณนะคะ
ไม่เป็นไรค่ะขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ
ดี
อยากจะชวนทั้งสองคนเนี่ยไปเล่นเกมกับเราไปไหมคะ
ไปไหมเอ่ย
ไปค่ะ ไป
ไปพร้อมที่จะไปเล่นกันให้สุดขั้วกันหรือยังคะ
พร้อม พร้อมค่ะโอเค
โอเคถ้าพร้อมแล้วก็ไปเลยกันเลย ตอนนี้ว่างหรือเปล่า
ว่างค่ะ ถ้าเราชวนไปเล่นเกมด้วยกันไปไหมคะ ก็ได้
ก็ได้พร้อมไหม
ก็ได้ พร้อมค่ะ
ถ้าพร้อมแล้วก็ไปลุยกันเล
ไปเลย
ยแหม enjoy เก่งจริงไอ้เรื่องท้าคนเนี่ยไปท้าเขาแล้วตัวเองทำได้หรือเปล่า
ทำได้สิคะพี่โจ
โอเคอะเริ่มหนึ่งสองสาม
น เหนื่อยมากเลยอะพี่จูน
อ่ะเอานี่ไปเลยนี่
โอเค และตอนนี้นะคะเราก็ได้ผู้เล่นที่จะมาเล่นกับเราแล้วค่ะพี่จูนกติกาเราจะให้ผู้เล่นนะคะ
ค่ะ
นั่งบนพรมพิเศษเสร็จแล้วก็กระดึบกระดึบกระดึบใช่ค่ะวิ่งผ่านอะพี่จูนอ่า
อืม อ่าพร้อมไหมจ๊ะ พร้อมค่ะ พร้อมไหม
พร้อมค่ะ
พร้อมค่ะ
อ่า
เออถ้าพร้อมจะไปสุดขั้วแล้วก็ไปเลยกันเลยค่ะ
ถ้าพร้อมแล้ว ไปเลยค่ะ ไปเลย
ไปแล้วค่ะโอ้โห
ไปเลยค่ะสีเขียวสีเขียวอ่ะเร็วเร็ว
ทีมนั้นเร็วมาก เฮ้ยระวังระวังระวังเร็ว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 
เร็วเราจะถึงแล้ว
เร็ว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  อ่ะจบแล้วจะจบแล้ว
เย้ และทีมที่เล่นได้สุดขั้วจนชนะนะคะ ได้แก่ทีมสีเขียวนั่นเอ
เย
งรับของรางวัลจากเราไปเลยค่ะ
้ ค่ะทีมที่เล่นกันสุดขั้วแล้วยังแพ้เนี่ยไม่ต้องเสียใจไปนะคะเพราะว่าทาง้เราเนี่ยยังมีของที่ระลึกมอบให้เป็นระเบิดสีสันสนุกกันยกแก๊งกันไปเลย
ค่ะ ใช่แล ว และคราวหน้านะคะ เราจะพาเพื่อนๆไปเล่นอะไร เล่นที่ไหนอย่าลืมติดตามกันในช่วง
จริงเหรอ
เล่นด้วย
ช่วง แน่ จริงเหรอ
และหนุ่มๆสาวๆยังคงอยู่กันที่จูราสสิกวอเตอร์พาร์คสวนน้ำนครปฐมแห่งใหม่แห่งนี้นี่เองครับโอ้โหใหญ่โตอลังการจริงๆครับโอ้ยต้องไปให้ได้เลยเป็นเครื่องเล่นสไตล์ adventure ท่ามกลางบรรยากาศหรูยุคจูราสสิกพาร์ค แล้วนี่มันแท่นอะไรกันล่ะเนี่ย โอ้โหไออุปกรณ์นี้แหละครับที่จะต้องมาเป็นด่านในวันนี้
โอ้ย
หิวแล้วขนมหมดแล้วด้วย
นี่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 ทุกคนทุกคนหยุดโวยวายได้ไหมเนี่ยโอ้ย
โอ้ยเลิกโวยวายก็ได้ แต่พี่โมต้องตัดสินก่อนว่าไอ้สี่คนนี้ใครจะได้นั่ง time machine กลับบ้านก่อน
ใช
ใช่
่
เพราะว่ามิเนี่ยนะไม่ยอมติดอยู่ที่นี่แน่ๆ เพราะว่าขนมมาหมดแล้วด้วยอ่ะไม่ยอมแน่ไม่ยอมอ่ะ
ใช่ ใช่ โมโมสุดก็ไม่ยอมนะเพราะว่าจูนเนี่ยต้องกลับไปดูแลส้มต้องไปทำอาหารให้ส้มต้องไปดูแลส้มส้ม
หยุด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 เลย หยุดมโนได้แล้วจูนมโนอะไรอยู่ได้เอาอย่างนี้ดีกว่าอยากกลับบ้านกันใช่ไหม
เอา
อยาก
ใช่ งั้นเรามาแข่ง mission กันดีกว่าให้มันรู้ไปเลยว่าใครจะได้กลับบ้านได้
เอาสิ เอาสิ
ได้อ่ะทุกคนงั้นคิดว่านะตอนนี้เราไปเล่น mission กันเลยดีกว่า
และนี่คือ mission วิ่งวิบากหาคนกลับบ้านน่ะ ทั้งสองทีมจะต้องแข่งกันวิ่งผลัดบนเครื่องเล่นวิบากที่ยาวที่สุดครับ โอ้โหมันยาวจริงๆโดยผู้เล่นแต่ละคนจะยืนประจำจุดต่างๆครับและมีเส้นชัยอยู่ตรงกลาง ต้องวิ่งผลัดนะครับ ทีมไหนที่เข้าเส้นชัยได้ก่อนถือว่าชนะไปจ้า และทีมชนะในสัปดาห์ที่แล้วมีสิทธิ์ออกตัวก่อนห้าวินาที และทีมที่หนึ่งประกอบไปด้วยจูนตาลพาสเตอร์และก็ไบ ทีมที่สองประกอบไปด้วยเอมิโมโมนิกและก็เอนจอย และไอ้เจ้าอุปกรณ์นี้นะครับมีความยากอยู่ตำแหน่งต่างๆครับ ดูนะครับนี่ครับทีมที่สองจะต้องเจออุปสรรคยากก่อนเลยครับในขณะที่ทีมที่หนึ่งนู่นครับระดับยากมันอยู่ตรงนู้นแล้วทั้งคู่จะต้องมารวมกันเจอระดับยากที่ตรงกลางก่อนเข้าเส้นชัยครับและนี่คือตำแหน่งการยืนครับของแต่ละทีมโอ้โหเรียกได้ว่าลูกกลางนั้นต้องวิ่งคู่ครับเดี๋ยวมาดูกันและเส้นชัยนั้นอยู่ตรงนี้นี่เอง เอาละครับหมายแรกได้แก่เอมิแล้วก็จูนครับ โอ้โหทั้งคู่พร้อมแล้ว พร้อมไหมครับพร้อมแล้วก็สาม สอง หนึ่งสตาร์ททีมจูนมีสิทธิ์ออกตัวก่อนห้าวินาทีครับจูนไม่รอช้าครับใช้ห้าวินาทีให้เป็นประโยชน์ครับดูครับโอ้โห ไปแล้วครับไปแล้วครับ และเมื่อครบห้าวินาทีครับเอมิออกตัวบ้างครับโอ้โหไปแล้วครับไปชิวอ้าวเอมิครับ โอ้เอาเป็นอะไรครับเก้ๆกังๆโอ้ยกลัวเรื่องน้ำหนักแต่กลัวกลัวลงน้ำไปแล้วขึ้นมายากครับปะโทดูเอมิครับค่อยไปในขณะที่จูนครับไปไกลแล้วครับดูเอมิครับค่อยๆกระดึบกระดึบแม่ ดูครับค่อยๆไปเลยทีเดียวอ่ะแม่และดูจูนครับนี่ครับโอ้โหทั้งเกาะทั้งไต่ แม่ อ่าอย่าเผลอตกน้ำนะครับตกต้องไปเริ่มใหม่แล้วดูเอมี่ครับค่อยๆคลานจะตามเขาทันไหมเนี่ยมันท่อแม่ดูครับ แม่แบบนี้มันต้องวิ่งลุยลุยลุยไปเลยดูครับจูนไปแล้วครับ โอ้โห ไปไม่หยุดเลยครับแม่เพื่อนๆก็เชียร์ครับจูนยังคงนำอยู่หลายช่วงตัวครับจะไปแตะมือกับตาลอยู่แล้วครับดูนี่ครับในขณะที่เอมี่ครับปัดโท มัวแต่สไลด์เล่นอยู่นั่นแหละเอาเร็วเข้าปัดโท ดูครับจึ๊ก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 ไปเอาละครับทีมนี้ตาลเป็นไม้ที่สองครับจูนแตะมือตาลก็ไปเลยครับดูครับโอ้โหไปเลี้ยวเลี้ยวเลี้ยวแม่กระดึบกระดึบไปแม่สบายเหลือเกินครับ เอาละครับมาดูตรงนี้ครับเอมิกำลังเจอกับอุปสรรคความยากครับนี่ครับขอเรียกมันว่าภูเขาหิมะก็แล้วกันครับ มาถึงภูเขาหิมะแล้วครับจะไหวไหมเนี่ยตัวก็หนักอยู่แล้วแต่มาปีนมาท่อใครเลือกเอมิเป็นคนแรกเนี่ยแม่ ดูครับ โมโม่ก็รออยู่ครับเอมิก็ปีนข้ามไม่ได้สักทีอ่ะอ่ะเอาโอ้ ตายแล้วแม่คุณเร็วๆเข้าทีมลูกก็ไปถึงไหนละอ่ะดูครับแม่ตัวก็หนักหนัก พยายามเข้าเอมิอาดูครับแม่ เอา สู้เขาอีกนิดเดียวโอ้ยตายละน่าเกลียดจริงๆเอ้า โมโม่ก็รอครับบอกเร็ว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 ฉันรอแตะมืออยู่ ส่วนทีมนี้ครับโอ้โหตาลครับไปเรื่อยเลยครับ สบายเลยครับ แม่ วิ่งฉิวเลยทีเดียวแล้วดูครับแม่เขาไม่ค่อยกลัวตกน้ำนะครับเนี่ยไปอย่างสบายๆครับ แต่อย่าพลาดมาก็แล้วกันครับอ่ะไม่ค่อยไว้ใจตัวเองครับนี่ครับค่อยๆไปดีกว่า หล่นไปแล้วเสียเวลาต้องขึ้นมาใหม่ครับ โอ้โหแล้วดูครับค่อยๆไปอย่างปราณีตครับโอ้โห อุปสรรคใหญ่อยู่ข้างหน้าตาแล้วครับ เอาละครับตาจะเป็นอย่างไรครับมาถึงภูเขาหิมะแล้ว ในขณะที่เอมี่ก็ยังปีนอยู่เหมือนกันนะครับ ตาลครับดูครับใช้เวลามากหรือเปล่าดูเอมี่ครับเพิ่งถึงยอดครับมันท่อเอมี่เร็วมันท่อ ดูจากระยะทางแล้วรู้สึกว่า ทีมนี้จะเสียเปรียบครับเพราะเอมี่เพิ่งลงมาเองครับดูครับใช้พลังงานไปเยอะนะครับโอ้ยลงมาผอมเลยทีเดียวแม่คุณอ๋อไม่ใช่นะครับเอาโมโม่ครับ ไปแล้วครับต้องรีบตามอีกทีมนะครับ นี่ครับดูโมโม่ครับไม่มีการลงไปนั่งลงไปคลานทั้งสิ้นครับใช้ยืนเดินเอาเลยทีเดียวครับเพราะว่าเสียเวลาไปเยอะแล้วครับ เข้าไปสู่อุโมงค์พองลมครับส่วนทางด้านนี้ครับทีมที่สองครับตาลครับไปถึงยอดครับอ้าวเหมือนจะร่วงเหมือนจะร่วงถ้าตกไปนี่ต้องเริ่มใหม่ครับ ยังไงครับตาล ดูครับดูสิว่าจะพลาดไหม ไม่พลาดเลยครับดูครับลงมาอย่างสบาย นี่ครับแต่พอมาถึงอย่างนี้ครับเดินแบบโมโม่ไม่ได้นะครับใช้กระดึ๊บเอานี่ครับนี่ครับกระดึ๊บเอาเออก็ช้าหน่อยนึงครับ แม่ เอาช้าๆแต่ชัวร์ครับ ทางด้านโมโม่ครับ ยังอยู่ในอุโมงค์พองลมครับพอออกมาได้ต้องเจอกับนี่ครับ แท่นพองลมกลมๆแบบนี้มันน่าหวาดเสียวอ่ะไปอย่างนี้ดีกว่าเออเออนี่ครับก่อนที่มนุษย์จะยืนสองขาได้ก็ยืนสี่ขาก่อนครับนี่ครับเป็นเผ่าพันธุ์ต้นตระกูลมนุษย์ครับนี่มันคนหรือลิงนี่มันท่อ <laughs> เอาละครับดูสิครับตานั้นใกล้จะถึงพลาสเตอร์ไม้ที่สามแล้วครับ แล้วก็ แตะมือจะแตะมือแล้วพลาสเตอร์รออยู่แตะมือได้พลาสเตอร์ไปแล้วครับโอ้โหดูดิครับ เรียกว่านำโด่งไปเลยทีเดียวในขณะที่โมโม่ครับยังไกลนิกอยู่เลยครับ นิกไปยืนรอประจำที่ครับดูครับพลาสเตอร์เขาไปถึงนู่นแล้วเขาไปสู่ลู่ตรงกลางแล้วอะจะตามทันไหมต้องติดตามช่วงหน้า